ครับ ตอนนี้ช่างใหญ่จะเก็บเงาะครับ ครับ นี่เก็บเงาะ อันนี้บ่สุก อันนี้สุก มันเป๋นจาใดเงาะมัน อันนี้ก็สุก โอ้ ต้นนี้ได้หลายอยู่ นี่ก็สุกกั๋นละ นี่ครับ สุก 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 ครับ นี่ สุก สุก เขียว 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 สุก สุก ครับ นี่ก็สุกแล้ว ครับ ทางต้นนี่ก็หลายอยู่ แต่บ่นักปี๋นี้ บ่นัก เงาะบ่นัก เงาะมันหล่นหมด นี่ก็สุก เดี๋ยวช่างใหญ่เก็บรวบรวมก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกั๋น เดี๋ยวหื้อผ่อครับ ถ้าเก็บได้นักก่อนนะครับ ถ้าเก็บได้นักก่อน จะโชว์ให้ดู สวัสดีครับ